สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องครูคำพันธุ์ ตุลากัน แล้วก็คุณพ่อง่าม ชมชื่นค่ะ วันนี้ก็จะมาทาสีตะกร้าให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะคะเด้อ เชิญชมได้เลยค่ะ คลิปนี้จะทาสองใบรวดเลยนะคะครูฤทธิ์ อีกใบหนึ่งเตรียมรอไว้แล้ว บ้านครูคำพันธุ์ อยู่ติดถนนค่ะพี่น้อง ก็จะมีเสียงรบกวน เสียงรถ แล่น เสียงคนเว้ากัน ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยค่ะเด้อ ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยจงดลบันดาลให้กับ FC ทุกท่าน แล้วก็แขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ก็ขอให้ อำนวยอวยพรให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรง มีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาค่ะ แล้วก็ มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่ราชการ มีความ ประสบความสำเร็จในงานทุกอาชีพนะที่สุจริตที่ท่านประกอบอยู่นะก็ขอให้ท่านประสบความสมหวัง ดังความตั้งใจท่านเดินทางไปตรงณแห่งหนตำบลใดก็ขอให้ท่านปลอดภัยทั้งคนทั้งรถนะคะ ทั้งพาหนะทุกท่านเลยนะคะ ก็ขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองมีความสุขความเจริญค่ะ สาธุค่ะ สำหรับช่องครูคำพันธุ์ ตุลากันนะคะ ก็จะถ่ายทอดในเรื่องของเทคนิคการสอนภาษาไทย เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้ แล้วก็สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นของคุณพ่อง่าม ชมชื่นค่ะ แล้วก็วิถีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงของครอบครัวครูคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ พอมีพออยู่พอกินค่ะ ใช้ชีวิตบ้านๆบ้านนอกตามภาษาค่ะ แล้วก็ ส่งเสริมในเรื่องของความพอเพียง ความวิริยะอุตสาหะ ความเพียรพยายาม ความขยัน มุ่งมั่นในการทำงานค่ะ ความซื่อสัตย์สุจริตทุกอย่างค่ะ ประหยัดอดออม ความกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดา แล้วก็ผู้มีพระคุณค่ะถือว่าเป็นคุณสมบัติของ คนดีนะคะ เรา ก็จะทำส่งผลให้เราเจริญก้าวหน้าในหน้าที่ราชการทุกอย่าง มีความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะ คุณครูคำพันธุ์ ตุลากันก็ได้เลื่อนวิทยาฐานะเป็นครูเชี่ยวชาญ ย้อนหลังค่ะ ตั้งแต่ปี 2559 ก็ถือว่าเป็นบุญกุศลอย่างหลายเลยค่ะ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่คุณพระคุณเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย แล้วก็ผู้ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูคำพันธุ์ประสบความสำเร็จ เหนือสิ่งอื่นใดก็คือความเพียรพยายามความอดทนอดกลั้นความตั้งมุ่งมั่นตั้งใจ ของครูคำพันธุ์ ตุลากันนะคะ ที่เดินรอยตามคุณพ่อง่าม ชมชื่น ในเรื่องของความเพียรพยายามเป็นที่ตั้ง อดทนอดกลั้นทุกอย่างนะ ต่อสู้กับปัญหาอุปสรรคต่างๆ ฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคต่างๆ เรามีปัญหาเราไม่ต้อง ย่อท้อนะคะ เราสามารถที่จะใช้สติปัญญาแล้วก็สามารถที่จะ แก้ปัญหาให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีทุกอย่าง ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ ถ้าเราใจมีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะก็ฝากไปยังข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่านนะคะ ที่จะทำวิทยาฐานะให้สูงขึ้นอะไรต่างๆ ก็ต้องมีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะจัดทำสื่อนวัตกรรม ให้สอดคล้องกับเป้าหมายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนนะคะ แล้วก็ ที่สำคัญที่สุดก็คือมุ่งมั่นตั้งใจ ปฏิบัติหน้าที่ครูด้วยจิตวิญญาณของความเป็นครูนะคะ มุ่งมั่นตั้งใจดูแลเอาใจใส่ ผู้รับบริการก็คือลูกศิษย์ของเรานะคะ ให้อ่านออกเขียนได้ ให้มีความรู้และทักษะ ตามไอ้จุดหมายของหลักสูตรนั่นแหละค่ะ ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีความอดทนอดกลั้น ถ้าเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจนะ เราก็จะประสบความสำเร็จ นะอย่างช่วง สถานการณ์โควิดนะคะครูพันธ์ก็ ขนโต๊ะเก้าอี้ค่ะ ไปสอนนักเรียนตามบ้านตามชาย ตามเชิงเขาตามหัวไร่ไปนาค่ะ ก็คือนำความรู้ไปถ่ายทอดให้กับนักเรียนให้กับผู้รับบริการถึงที่เลยนะคะ ก็ มีความมุ่งมั่นตั้งใจใช้ความเพียรพยายามสูงมากเลยค่ะ วันหนึ่งก็จะไปสอนได้ประมาณ 2-3 หลังก็จะมืดค่ำ อันนี้ก็ถือว่าครูพันธ์ทำด้วยใจนะ อุทิศทุ่มเทด้วยจิตวิญญาณของความเป็นครูเราต้องไปให้ความรู้กับผู้รับบริการเขามาเรียนไม่ได้เราก็ต้องไปเรียนไปสอนเขาที่บ้านเลยค่ะ ที่บ้านที่เชิงเขาบางทีก็ไฟฟ้าไม่เข้า ไม่มีไฟฟ้าก็ใช้ไฟฉายส่องแล้วก็สอนนักเรียนค่ะ คือทำด้วยใจจริงๆนะคะ คือต้องการให้ผู้เรียนอ่านออกเขียนได้ ถึงแม้ว่าอยู่ในสถานการณ์ช่วงโควิด แต่ก็ไม่สามารถมาสกัดกั้น ความเป็นครูของครูอำพันธ์ให้ลดลงได้นะครูอำพันธ์ก็ติดตามไปสอนทุกที่ นะที่นักเรียนอยู่นะหัวไร่ไปนาทุกอย่างธุรกันดารเพียงใดก็ไป นะแล้วก็ใจมีความอดทนมุ่งมั่น ทำให้ถึงเป้าหมายก็คือนักเรียนอ่านออกเขียนได้เราก็ภูมิใจแล้วค่ะ ในความเป็นครู ทุกวันนี้ก็เหมือนกันนะครูอำพันธ์ก็อุทิศทุ่มเทเสียสละมุ่งมั่นตั้งใจสอนศิษย์สอนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1เพราะว่าการสอนเป็นหน้าที่หลักของครู นะการสอนเป็นหน้าที่หลักของครูผู้สอนนะคะที่จะต้อง ออกแบบการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน นะออกแบบการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแล้วก็ จะทำสื่อนวัตกรรมนะสำคัญเลยนะคะ แล้วอีกเรื่องก็คือเทคนิคการสอนค่ะเราต้องใช้เทคนิคการสอนวิทยายุทธ ครูพันธ์ก็ถ่ายทอดให้เห็นนะคะในเรื่องของขั้นนำขั้นสอนอะไรต่างๆเนี่ยครูพันธ์ก็ถ่ายทอดให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะคะได้ดูเป็นแบบอย่างแล้วก็นำไปปรับประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมกับบริบทของโรงเรียนของท่านนะคะแล้วก็เพราะว่านักเรียนแต่ว่าโรงเรียนเนี่ย พื้นฐานความรู้ก็จะแตกต่างกันไปนะคะบางท่านก็ บอกว่าโอ้ยครูอำพันธ์สอนไม่ได้เหมือนครูอำพันธ์หรอกเอาก็สมมติว่าไม่ได้ก็ได้ประมาณ 50-60% ก็ยังดีนะคะที่เด็กอ่านออกเขียนได้ก็เราค่อยๆพัฒนาไปเรียนรู้ไปนะคะโดยเฉพาะครูผู้ช่วยนะคะครูผู้ช่วยที่บรรจุใหม่ อาจจะประสบการณ์ในการสอนอาจจะยังน้อยนะคะก็ต้องเรียนรู้ไป นะแล้วก็ดูเทคนิคการสอนของครูอำพันธ์เพราะว่า ในปัจจุบันเนี่ยปีนี้นะคะห้องครูอำพันธ์ป.1 เนี่ยมีทั้งหมด31คน เด็กนักเรียนทั้งหมด31คนนะคะแต่ก็ครูอำพันธ์สอนอ่านออกเขียนได้ครบ 100% แล้วนะคะอ่านออกเขียนได้ทั้งหมดเลย ก็โดยใช้นวัตกรรมอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้แก้ไขได้ใน3เดือนนะคะแล้วก็ใช้ กาบยานี11ที่ครูอำพันธ์ประพันธ์ขึ้นมาสำหรับเป็นนวัตกรรมในการพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้ แล้วก็เพลงภาษาไทยนะคะเพลงภาษาไทยแล้วก็ข้อความนิทาน คุณครูอำพันธ์สร้างและพัฒนาขึ้นมาเองทั้งหมดเลยนะคะเพื่อเป็นนวัตกรรมในการพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้สามารถที่จะบูรณาการนำไปใช้กับชั้นอื่นๆได้นะคะนำไปใช้กับป.2 ถึงป.6 หรือมัธยมก็ได้นะคะเราไปปรับประยุกต์ใช้ ก็ต้องขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะที่ให้เกียรติเข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องครูอำพันธุ์ ตุลากันนะคะในคลิปนี้ก็จะถ่ายทำให้เห็นการทาสีตะกร้า2ใบเลยพร้อมกันเนาะครูฤทธิ์ใช่ไหม โอเคค่ะเตรียมรอไว้แล้วค่ะ หลังจากนี้ก็จะให้พ่อรับประทานอาหารกลางวันนะคะแล้วเราก็จะไปเหลาก้านตาล เดี๋ยวให้คุณพ่อง่ามชมชื่นสอนครูฤทธิ์ ตุลากันเหลาก้านตาล เหลาหลังบ้าน ตอนนี้ก็ทาสีตะกร้าก่อนค่ะ อันที่ทาแล้วกะงามงามเด้อพี่น้องพอเหลืองอุยหุยอยู่ค่ะพี่น้องเบิ้งค่ะ เบิ้งค่ะเหลืองอุยหุยอยู่ สวยงามค่ะสวยงามค่ะเป็นหน่วยที่3ค่ะพี่น้องหน่วยที่3แล้วเด้อค่ะเนี่ย ทาลูกต่อไปเลยค่ะ ทาหน่วยที่4แล้วค่ะ ก็เป็นคลิปต่อเนื่องเลยนะคะคลิปนี้ก็จะทาสีให้พี่น้องดู2ใบพร้อมกันเลยนะคะ ทาเร็วๆงามงามเบิ่งพี่น้องค่ะ เหลืองอุ้ยหุยอยู่ค่ะ
เดี๋ยวไหม
อะไรนะพ่อ
เดี๋ยว
พี่ฤทธิ์ไปทาช่วยพ่อไหม พี่ฤทธิ์ไปทาช่วยพ่อไปให้พ่อกำกับไป อ่ะพี่ฤทธิ์ลองไปทาดูไป ไปให้พ่อนั่งดูเด้อ ไปไหม ทาตามแนวไม้ พี่ฤทธิ์ทาได้อยู่แล้วแหละไป คุณพ่อปวดเอวนะจะให้คุณพ่อไปนอนพักก่อน ครูฤทธิ์ไปทาช่วยพ่อหน่อยไป ครูฤทธิ์ไม่ต้องใส่แมสก็ได้มั้ง พ่อเดี๋ยวให้พี่ฤทธิ์ทาช่วยค่ะพ่อ ให้พี่ฤทธิ์ทาช่วย คุณพ่อเอนเลยค่ะคุณพ่อเอนพักผ่อนเอวก่อน เอนพักผ่อนเอว ดูลูกเขยทาช่วย สวัสดีค่ะคุณฤทธิ์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สามีครูพันธุ์ ตุลากันนะคะตอนนี้จะมาทาสีตะกร้าช่วย ลูกเขย <laughs> อันนี้ก็ไม่ต้องใช้ อันนี้ก็ได้มั้งไม่ต้องใช้แมสก็ได้
แม่งบ่ออก
ทาสีชั่วคราว หรือว่าจะใส่เอาใส่ถุงมือก่อน พี่ฤทธิ์แมสอยู่ในรถมีไหมล่ะใส่แมสไหมใส่เนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะค่ะ
ได้แล้ว
ไม่ใส่ไม่ใส่คุณฤทธิ์บอกว่าไม่ต้องใส่อะ แป๊บเดียว ให้คุณพ่อพักค่ะ เพราะว่าเป็นคลิปยาว โอเคค่ะ ถ่ายทำที่หน้าบ้านครูพันธุ์ ตุลากันนะคะวันนี้ ให้คุณพ่อ พักเอวก่อน
ทาผ่านรอบหรือยังเมื่อกี้เนี่ย
อะไรนะพ่อพี่ฤทธิ์
ทาผ่าน ทารอบผ่านหรือยัง ทารอบที่ยังเมื่อกี้
ยัง ให้คุณพ่อ นั่งพักผ่อน เดี๋ยวก็จะไปให้คุณพ่อทานอาหารกลางวันแล้วค่ะ ทา ตะกร้าใบนี้เสร็จก่อน คุณพ่อเป็นคนกำกับนะคะ คุณพ่อกำกับ ฝึกลูกเขย ให้ทาสีตะกร้า <laughs> สถานที่ถ่ายทำวันนี้ก็เป็น หน้าบ้านครูคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ หน้าบ้าน เย็นสบาย เมื่อนี้ทาได้3หน่วยแล้วค่ะเนี่ยหน่วยที่3เป็นการสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นค่ะพี่น้อง การจักสานตะกร้าของคุณพ่อง่าม ชมชื่นค่ะ ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการทาสีตะกร้าด้วยค่ะพี่น้องเด้อ ขอบคุณ FC หลายๆที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะเด้อ ช่องครูคำพันธุ์ ตุลากันนะคะถ่ายทอดในเรื่องของเทคนิคการสอนภาษาไทย เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้ครูคำพันธ์ก็สอนป.1 โรงเรียนบ้านหนองผักแว่นค่ะนักเรียน31คนนักเรียนป.1 กำลังน่ารักเลยค่ะอ่านออกเขียนได้ 100% ค่ะ แล้วก็ถ่ายทำในวิถีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงของครอบครัวครูคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ แล้วก็สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นการจักสานตะกร้าของคุณพ่อง่าม ชมชื่น แล้วก็พ่วงมาด้วยวิถีการดำรงชีวิตของน้องแมว7ตัวค่ะ คุณครูพันธ์เลี้ยงแมว7ตัวค่ะบาง FC บางท่านก็อยากดูแมวค่ะครูพันธ์ไทยแมวให้เบิ้งแน่ว่าซั่นว่า อันนี้ครูพันธ์ก็จัดตามคำขอแล้วเด้อค่ะเด้อขอโทษขออภัยหากครูพันธ์ทำอะไรที่ผิด ขาดตกบกพร่องอะไรก็ต้องกราบขออภัยทุกอย่างเลยนะคะ ที่ บางท่านอาจจะอยากฟังภาษาถิ่น บางท่านอาจจะอยากฟังภาษาไทย เพราะนั้นครูจัดคำพันธ์จัดสองภาษาเลยค่ะ ทั้งภาษาถิ่นทั้งภาษาไทยด้วย ก็เป็นการส่งเสริมการใช้ภาษาไทยรักภาษาไทยเราเกิดมาเป็นคนไทยภูมิใจในความเป็นไทย ภาษาไทยเป็นเอกลักษณ์ของความเป็นไทยนะคะ เราจงภูมิใจในภาษาไทยของเราแล้วก็ร่วมกันอนุรักษ์สืบสานภาษาไทยใช้ภาษาไทยให้ถูกต้อง แล้วก็สืบสานภาษาถิ่นด้วยค่ะ ภาษาถิ่นรักถิ่นแผ่นดินเกิดบ่ลืมบ้านเกิดเมืองนอนของเจ้าของเด้อค่ะเด้อกลับไปเจริญก้าวหน้าแล้วก็กลับมาพัฒนาถิ่นเกิดของตนให้เจริญรุ่งเรือง ทุกอย่างเลยค่ะ เสร็จได้ยังคะครูฤทธิ์
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะเอาชูตะกร้าคนละใบเลยค่ะ พ่อเฒ่ากับลูกเขยเอาครูฤทธิ์โชว์หนึ่งใบ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พ่อขาสวัสดีค่ะ พ่อขาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ